สวัสดีค่ะ คิมมี่ สวัสดีจ้า มื้อนี้เดี๋ยวสตาร์สิพาไปส่งคิมมี่อยู่โรงเรียนก่อนเนาะ แล้วก็จะไปช้อปปิ้ง <laughs> ยังติดแข้ว ลิปสติกติดแข้ว มื้อนี้โซอีบ่อยากไปนำอีแม่ค่ะ โซอีปิดโรงเรียนแล้วเนาะ อยู่นำพ่อ เพราะว่าพ่ออยู่บ้านเนาะ มื้อนี้อีแม่ก็จะไปช้อปปิ้งกันเนาะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปส่งคิมมี่อยู่โรงเรียนก่อน คิมมี่ คิม คิม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้า ไปโรงเรียนเหรอคะวันเนี้ย คิมมี่จะไปโรงเรียนเหรอ ไปเจอใคร เพื่อนชื่ออะไร เพื่อนที่โรงเรียนชื่ออะไรคะ ชื่อจ๋ายใช่ไหม จ๋าย จ๋าย ไปเจอจ๋าย ไปเจอจ๋าย ใช่ หมู่สนิทอยู่โรงเรียนเพิ่นชื่อจ๋ายนะคะ มื้อนี้อากาศฮ้อนฮ้อน อีกมื้อหนึ่ง นี่ทำอะไรนะลูก มา ลงมา เอาแขนลงมา ลงมาเองได้ไหม My bag, your bag in the front. Come on, come on, hello. Your bag in the front. อึ๊บ come on อึ๊บ อุ้ย เจ็บ ออกมา ออกมา ปิดประตูแล้วลูก ออกไป เนี่ย กระเป๋าอยู่นี่ นั่นน่ะ มีเปิดประตู ไป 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 เก็บกระเป๋าแล้วลูก เอาน้ำออกมาก่อน น้ำในกระเป๋า เปิดได้ไหม นี่เปิดไม่เป็นใช่ไหม เดี๋ยวมันเปิดให้ นี่ เปิดให้ นี่ อ่ะ ช่วยมามีเปิดออก เปิดออก ไหนน้ำอยู่ไหน เห็นน้ำไหม นี่ไง ไป ปิดกระเป๋ายัง ปิดยัง ปิดด้วย โอเค ไป อ่ะ ใส่ เก็บไว้ข้างใน Good girl แล้วชื่ออะลูก ชื่อคิมมี่อันไหน อ่ะ หาดู หาชื่อสิ ชื่อไหน ใช่ไหม ฮู้ ฮู้ คิมมี่ โอเค ปิดกล่องไว้ มา มาให้มามี เดี๋ยวมามีเก็บไว้ข้างบน เอาไปติด ติดใส่นั่นแหละ โอเค เสร็จแล้วปะ โอเค ไหน เอาไปวางไว้นู่น นู่นน้ำอ่ะ น้ำไปวางไว้นู่น วางที่ไหน <laughs> มีบอกวางที่ไหน วางที่นู่น ไปไว้กันปะ บาย เอาวางไว้ เออ โอเค Good girl บายบาย และแล้วเราก็มาถึงห้างนะคะ เห็นร้านเฮ็ดเล็บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวใต้ไปเฮ็ดเล็บก่อนเด้อ ไปตัดให้มันสั้นลงแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่เนาะ เพราะว่ามันยาวโพดนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ เป็นร้านของคนเวียดนามเด้อ ไปร้านใหม่ดีกว่า คนหลาย <laughs> เต็มร้านเลยนะคะ เฮาจะบ่ค่อยถ่า อยากถ่าปานใด เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาหลาย แล้วก็ร้านเฮ็ดเล็บเยอะมาก ร้านเฮ็ดเล็บหลายเด้อจะบอกให้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปเฮ็ดเล็บก็แวะร้านเสื้อผ้าก่อนค่ะ ไปหาเสื้อ หาชุดสวยๆ ไปใส่คริสต์มาสก่อนนะคะ นี่ร้านนี้ นี่จ้า ได้มาแล้ว ช้อปปิ้งเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปเนาะว่าสาวใต้ได้ชุดใดมา จะถูกใจคนที่ว่าเลือกไว้บ่ มีเอาไปลองอยู่สามชุด ได้มาชุดหนึ่งจ้ะ ก็ชุดที่สวยที่สุดสำหรับเจ้าของแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ใส่กระโปรงบ่ขึ้น เพราะว่าบุคลิกร่างกายอันนี้คือ ต้องแบบเสื้อยืดอะนะ <laughs> ใส่ชุดเดรสบ่สวยว่าเถาะ สาวใต้มาลาค่ะพี่น้อง บ่ได้ลา คลิปบ่ได้ลา หายไปจุดปุ๊ด ก็เลยมาลาคลิปนี้ คิมมี่น้อยนอนอยู่ โซอีกับพ่อเพิ่นนอนข้างบน แอบเบิ่ง แอบเบิ่ง แอบ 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 ฮะ โซอีไปไส บ่เห็นโซอี สงสัยออกไป เพิ่นตื่นก่อนหมู่แล้วเด้ ปกติเพิ่นจะนอนห้องนอนเพิ่นล่ะ แต่ว่าเมื่อคืนเพิ่นมากลางดึก มาขอนอนแยกกลางพ่อแม่ <laughs> คิมมี่งอแงก็เลยลงมานอนเป็นหมู่ข้างล่าง คิมมี่นอนข้างๆ แม่เนาะ เอาที่นอนมานอนข้างๆ แม่ ลาไปแล้วพี่น้องจ๋า ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมสาวใต้เด้อ บ๊ายบายจ้า